สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา ทดสอบ ปืน แก๊ปนะครับ ทำจากท่อ พี วี ซี ครับ ครับ นี่ครับการล็อกไก ก็นะครับ นี่ครับกระสุน เป็นกระสุนหัวจุกยางรถมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับ ก็ใส่ไปตรงนี้ครับ เกียร์ไปทดสอบกับ ต้นไม้ครับ นี่นะครับไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวทดสอบยิงดูครับ มาดูรอยครับ โดนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ